สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับพรหมเมธอาริธาน วิศวกรอาวุโสจากบริษัท Toshiba Thailand กันอีกครั้งนะครับ ภายในช่อง Toshiba T Solution ปันความรู้นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อของตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็นอยู่นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยรุ่นนี้จะเป็นรุ่น RWF ดับเบิลยู หนึ่งหกหกเก้า นะครับ เป็นรุ่นแบบถังล่างนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ใช้งานนะครับที่ใช้งานรุ่นนี้อยู่หรืออาจจะมาเจอคลิปนี้แล้วกำลังตัดสินใจเนี่ยก็ต้องบอกว่าในตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็นนั้นนะครับของ Toshiba เรามีรุ่นถังล่างด้วยนะครับสำหรับหลายๆท่านที่มองหาอยู่นะครับอาจจะซื้อไปเป็นของฝากของขวัญของกำนันให้กับคุณผู้ใหญ่นะครับทางบ้านนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะครับจะได้ไม่ต้องยกถังน้ำนะครับกันบ่อยๆนะครับวิธีการเติมน้ำก็แค่นะครับเปิดฝาน้ำนะครับต่อสายน้ำแล้วก็ใส่ไปในช่องโดยที่เราไม่ต้องยกคว่ำเหมือนถังในรุ่นอื่นๆนั่นเองนะครับโดยในรุ่นนี้นะครับ RWF ขีด ดับเบิลยู หนึ่งหกเก้า นั้นนะครับก็จะมีฟังก์ชันที่เป็นน้ำเย็นนะครับและก็น้ำร้อนนะครับในตัวเช่นเดียวกันแต่คุณสมบัติเด่นก็คือในเรื่องของการเติมน้ำจะเป็นใช้ถังน้ำนะครับชนิดใดก็ได้นะครับที่เป็นถังน้ำน้ำดื่มทั่วไปนะครับสามารถที่จะดันเข้าไปในส่วนของช่องเก็บแล้วก็เสียบในส่วนของตัวหัวจ่ายนะครับน้ำได้เลยนะครับซึ่งเราจะมีในส่วนของมอเตอร์ปั๊มเป็นตัวดูดน้ำขึ้นไปให้กับระบบน้ำเย็นและน้ำร้อนด้านบนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไฟแสดงสถานะการทำงานของน้ำร้อนน้ำเย็นรวมไปถึงเตือนเมื่อน้ำหมดด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนฟังก์ชันน้ำร้อนก็จะมีระบบการป้องกันที่วาล์วการจ่ายน้ำนะครับเป็นแบบสอง step นะครับกดปลดล็อกและก็ใช้ในส่วนของภาชนะดันเพื่อจ่ายน้ำออกมานั่นเองนะครับป้องกันการกดน้ำโดยไม่ได้ตั้งใจป้องกันการใช้งานนะครับที่ไม่คาดคิดในส่วนของเด็กน้อยนะครับในบ้านของเรานั่นเองนะครับมาในส่วนของข้อมูลการใช้งานกันนิดหนึ่งนะครับเราจะมีในส่วนของสวิตช์เปิดปิดการทำงานระบบน้ำร้อนน้ำเย็นอยู่ด้านข้างของเครื่องนะครับผู้ใช้งานสามารถเลือกฟังก์ชันนะครับที่เราต้องการได้นะครับหากเราต้องการเปิดทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นเราก็สามารถเปิดสวิตช์ทั้งคู่หรือปิดสวิตช์ตัวใดตัวหนึ่งนะครับหรือปิดสวิตช์ทั้งคู่ในกรณีที่เราต้องไม่ไม่ต้องการใช้น้ำที่เป็นน้ำร้อนหรือน้ำเย็นนะครับ วาล์วจ่ายน้ำก็แยกออกเป็นสอง ส่วนนะครับอิสระต่อกันนะครับทั้งในส่วนของน้ำร้อนนะครับเป็นก๊อกด้านซ้ายนะครับจ่ายน้ำร้อนอยู่ที่ ประมาณแปดสิบห้าองศาหรือมากกว่านะครับมีระบบล็อกในตัวอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของวาล์วจ่ายน้ำเย็นนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสิบองศานั่นเองนะครับเรามาดูข้อมูลในกรอบสี่เหลี่ยมด้านขวากัน สักเล็กน้อยนะครับโดยที่เมื่อเราเสียบ ปลั๊กครั้งแรกใช้งานนะครับไฟ แสดงน้ำร้อนหรือแสดงน้ำเย็นก็จะติดค้างทั้งคู่นะครับโดยที่ในข้อสองเนี่ย การทำน้ำเย็นในแต่ละรอบนะครับซึ่ง หากเป็นน้ำที่ยังไม่มีอุณหภูมิเลยนะครับเป็นน้ำที่เพิ่งเติมเข้าไปใหม่ทั้งทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาในการต้มประมาณสิบห้านาที ในข้อสามหากเป็นน้ำเย็นนะครับในการต้มครั้งแรกก็จะใช้เวลาอยู่ทั้งหมดประมาณสามชั่วโมงนะครับแล้วก็ใน สถานะการทำงานนะครับเราจะเห็นเป็นรูปนะครับ ในหน้าจอแสดงผลตั้งแต่รูปแรกเนี่ย เป็นสัญลักษณ์น้ำร้อนนะครับเมื่อ ระบบการทำงานของน้ำร้อนทำงานนะครับไฟแสดงสัญลักษณ์น้ำร้อนจะติดขึ้นและดับลงเมื่อน้ำนั้นได้ ระดับความร้อนที่ตั้งเอาไว้นะครับดวงที่สองนะครับเป็นสัญลักษณ์ทำความเย็นนะครับเมื่อคอมเพรสเซอร์ทำงานไฟก็จะติดเช่นเดียวกันและจะดับเมื่ออุณหภูมินั้นได้ตามที่กำหนดเอาไว้ส่วนไฟดวงขวาสุดนะครับสัญลักษณ์ที่เราดูจากรูปล่างสุดนั่นเอง ก็จะติดโชว์เมื่อน้ำปริมาณในแท้งน้ำ หมดนั่นเองนะครับก็จะติดโชว์ขึ้นมาแล้วก็จะมีเสียงเตือนนะครับให้เรานั้นเอาน้ำ แท้งใหม่ถังใหม่มาเปลี่ยนแทนนั่นเองนะครับแล้วเราสังเกตดูนะครับเมื่อเราเปลี่ยนแท้งน้ำใหม่นะครับใน ตู้นั้นเนี่ยนะครับก็จะมีสวิตช์ประตูนะครับ ตรวจสอบว่าเราได้ใส่น้ำและดันน้ำเข้าช่องและปิดประตูเรียบร้อยหรือยังนะครับหากเรายังไม่ปิดประตูนะครับเครื่องจะยังไม่ทำการดูดน้ำให้เรานะครับ วิธีการเติมน้ำนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับเมื่อเราได้ถังน้ำ ใบใหม่มานะครับเราก็แกะฝาออกแล้วก็นำงวงของตัวดูดน้ำ สวมลงไปนะครับในถังน้ำให้สุดแล้วก็ใช้ยางสีฟ้านะครับรัดอีกครั้งหนึ่งป้องกันการรั่วไหลของอากาศนะครับป้องกันการดูดน้ำไม่ขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเติมน้ำง่ายนิดเดียวนะครับนำถังเก่าออกนะครับถังใหม่เปิดฝาแล้วก็สวมตัวงวงดูดน้ำลงไปให้สุดดันลงไปให้สุดนะครับแล้วก็ใช้ยางสีฟ้ารัดให้แน่นนะครับดันถังน้ำกลับเข้าช่องแล้วก็ปิดฝานะครับแค่นี้เองนะครับระบบก็จะทำการดูดน้ำขึ้นไปใช้งานให้เราตามปกติอีกครั้งหนึ่งใช้งานง่ายไม่ต้องยกถังนะครับนี่คือข้อดีของเครื่องตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็นในรุ่นนี้เจอกันใหม่ในหัวข้อต่อไปสวัสดีครับ